เป็นเกี่ยวกับอะไรนะคะ
เกา
เกาเนาะเกาอย่างเดียวเหรอพี่มีโรคประจำตัวอย่างอื่นไหม
อืม ไม่มีอย่างอื่นไม่มีเลยเกาอย่างเดียวเป็นมานานเป็นตั้งปีสามแปดนู่น
คือแล้วเนาะพี่เนาะ
ดีดีดีโอเคพี่พี่พี่ถือว่าที่ที่กินมามาโอเคเนาะพอเราเรากินแต่ว่ามันมันมันคือความปวดเมื่อยทำอะไรก็โอเคหายเมื่อยเพราะว่าเกานี่มันเป็นอย่างนี้เราเป็นนานเราเป็นอาจารย์ได้แล้วแหละเพราะว่ามันดีคุยเป็นปีสองห้าสามแปดนู่น
โอ
คือถ้ามันปวดปุ๊บตามข้อนี่มันจะขึ้นทันที
้จ้ะจ้ะ จ้ะคุณพี่อะไรนะคะพี่ที่ซื้อไป
สมศักดิ์เดชนรงค์
คุณพี่สมศักดิ์เนนรงค์อยู่จังหวัดไหนคะพี่
สตูล
อยู่จังอยู่สตูลเนาะ
สตูลอืมมันมันมันเยอะของเรามันมันนั่งยองยองอะไรไม่ได้แล้วล่ะตอนนี้ นั่งเลยคือข้อมันพับมันมันติดตามข้อ
จ้ะ
คือคือเป็นปุ๊บมันปวดมันมันยังไงคือไว้นานเกินแต่ตอนนี้ก็หาลูกค้ามาให้บ้างแล้วล่ะ
อ๋อขอบคุณมากมากเลยค่ะพี่
<laughs> เออไม่ไม่พี่พี่บอกว่าพี่เป็นทดลองให้พี่ทดลองนะคือตอนนี้เรื่องปวดเรื่องเมื่อยมันหายไป
จ้ะ
อืมไม่กลัวกลัวกลัวที่ว่าไปกินสมุนไพรเพราะว่าใจนั่นแหละ
จ้ะ
กลัว
จ้ะจ้ะ
พี่กินมาหลายตัวแหละไอ เอ็น เอ็กซ์ เอส อะไรของไอเห็ดเนี่ยกินมาหลายตัวแต่ว่าเราเราเรายังไงมันมันแต่ว่าเรากินแล้วเราทดลองว่ามันดีขึ้นไหมเพราะว่าตอนนี้เบิกแต่เมื่อก่อนได้เนี่ยมันอายุไม่ถึงห้าสิบตอนนี้มันห้าสิบสองห้าสิบสามก็ไปแล้วไง
อืม จ้ะ อืม
ก็ไปปั่นจักรยานก็ไม่ค่อยได้แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มโอเค
จ้ะ เริ่มได้แล้วเนาะ
อืมมันมันโตมาเออมันเมื่อก่อนนี่คือตอนไม่กินยามันดังก๊อกแก๊ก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 
อืม
เออมันดังที่หัวเข่ามันดังกึกก๊อกก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก หัวไหล่ก็ดังแต่หลังๆมาพอกินยานี้มันมันจะเป็นมันจะเป็นลื่นๆเนี่ยกึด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 รู้สึกมันจะมีหล่อลื่นแล้วมั้ง
จ้ะ อืม ค่ะ ทานได้กล่องเดียวเองเนาะค่ะ
โอเคเนาะ